ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็กำลังปักหลักนะครับระยะ ต่อร่องนะครับ5 เมตร จำนวน4 ไร่นะครับประมาณ เดี๋ยวรถทั้ง3คันก็จะทำการวิ่งร่องนะครับ จากการที่เราดันหญ้าสะสางสิ่งสกปรกอะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เดี๋ยวทำการวัด แล้วก็ตอกหลักก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวให้รถวิ่งนะครับ เป็น6,600 2คันนะครับแล้วก็77 1คันนะครับท่านผู้ชม ยังเก็บรายละเอียดขอบอยนิดหน่อยนะครับ อย่าตีขอบอนะเจ้านาย ขยมหน่อย อึด ยังไงดี ติดอกหรือเปล่า อย่าไปเหยียบมาหญ้าคงยุบนะครับ เอา ข้างหน้ามีบ่อนะครับ อย่าเลยลงไปเชียว เอา น่าจะติดท้องซะแล้ว อ้าวเตรียมโซ่ครับเตรียมโซ่ ก็สองคันนั้นก็เตรียม ขึ้นบนคันแล้วเดี๋ยวปักหลักเสร็จก็วิ่งคันเลย วิ่งคันวิ่งล่องมะละกอนะครับ นี่ติดอกครับติดอกเรียบร้อย เดี๋ยวรอโซ่นะครับท่านผู้ชมหน่อยเดียว นิดหน่อยครับนิดหน่อย เขาใช้แมคโครขุดไว้นะครับค่อนข้างจะลึกเลย6 เมตร8 เมตรได้ เนี่ยถ้าเลยไปก็สบายดีนะครับ <laughs> นี่ยังติดแค่อกนะครับ มาแล้ว ดึงนิดหน่อยก็ขึ้นละไม่ใช่ปัญหานะครับ พร้อมแล้วก็เตรียมดึงนะครับนิดหน่อย อย่าไปพันนะครับพันล้อแล้วก็ ติดเพลาหลังนะครับ แล้วก็ติดคานนิดหน่อย ก็จะดันหญ้าไปให้มันลึกๆหน่อยครับจะได้มีพื้นที่เยอะนะครับ นิดหน่อยนะครับ หญ้าไปพัน เผาหลังแล้วก็ติดอกด้านหลังนิดหน่อยติดเผาหลังนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมลุยวิ่งล่องต่อนะครับก็เอาใบด้านหน้าออกแล้วนะ เอาวางอยู่ข้างคันละ6,600เสื้อลายนะครับ ใช้ผาน73มิตรนะครับ นี่3มิตรนะครับผาน73มิตร2คันนะครับ อันนี้โครงผานเป็น CMT นะครับแต่ใบ ผานนี่เป็นของ3มิตรนะครับ อันนี้เป็นของ CMT นะครับ ก็แนะนำคร่าวๆนะครับชอบอย่างไหนก็ เลือกใช้เอาได้นะครับแต่เขาบอกว่าผาน C นี้ ผาน3มิตรนี่จะ วิ่งคนาดีนะครับแล้วแต่คนชอบด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาบาดาน่าไปวางนะครับ ก็กำลังคุยรายละเอียดนะครับ จะเอาหลักเป็นร่องนะครับ ระหว่างหลักนี่ก็ จะเป็นร่อง ระหว่างหลักนี่เป็นภูขึ้นมานะครับเป็นสันภูขึ้นมา ตรงเสานี่เป็นร่องนะครับ มาพร้อมแล้วลุยนะครับ ส่วนมากนี่3คันนี่เขาจะรับ วิ่งล่องส้มประจำนะครับแล้วก็วิ่งคันนา ปรับพื้นที่ไม่เท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าจะส่วนมากจะเป็นเน้นล่องส้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝีมือแล้วก็การทำงานกันนะครับว่าจะ สกัดจะกันขนาดไหนนะครับ เอาละครับเริ่มแล้วครับ ไปแล้วฝุ่นตลบอบอวนอีกแล้วครับไดไออีกแล้วครับท่านผู้ชม จะวิ่งแบบให้ล่องฟูๆนะครับสูงแล้วก็ ให้ฟูเหมือนแบบหลังเต่านะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวรู้กัน ด้านบนอาจจะป่นนะครับแต่ข้างล่างนี่แข็งแน่ไม่ต้องกลัว ฟังเสียงเพราะๆนะครับด้านไกล ก็จะเอาให้ติดถนนเลยนะครับล่อง ก็ตอนนี้กำลังวิ่งป่นอยู่บนร่องนะครับยังไม่ดึงขึ้นนะครับ มาแล้ว ลั่นลั่นครับลั่นลั่น เอาต้นมะม่วงต้นมะม่วง เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับ ในการวิ่งล่องส้มนี่ต้องยกให้เขานะครับต้องยกให้เขาเลยทีมงานนี้ ไปแล้ว โอ้โหแกใส่ไม่ยั้งเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มดึงดินขึ้นแล้วนะครับให้เป็นภู ก็ต้องใช้ความเร็วหน่อย โอ้อย่างลั่นครับอย่างลั่น เพราะว่าวิ่งเบาไม่ได้นะครับดินจะไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับเริ่มชักดินขึ้นแล้วนะครับ สาดขึ้นหลังคันนะครับให้เป็นภู มาแล้วครับทั้งคู่นะครับใส่กันไม่ยั้งนะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับ ใส่เต็มๆนะครับ คันนี้เป็นคอยจับแนวให้นะครับ ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างคร่าวๆไว้คันนี้นะครับ นี่แต่ส่วนสองคันนี้ก็ วิ่งชักดินขึ้นให้เป็นภูนะครับเริ่มสูงแล้วเลยหัวเข่าแล้วนะครับ เริ่มเอียงเบาๆนะครับเริ่มเอียงเบาๆ สะดุดหญ้าหรือตอไม่รู้นะครับก็ต้องมาซ้ำใหม่ อ๋อน่าจะเป็นหญ้าครับ หญ้ามันนุนผ่านนะครับ ก็ต้องมาซ้ำใหม่ครับเดี๋ยว ไม่เป็นรูปทรง3 มิตรครับผ่าน3 มิตร อ้าวไปแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ แม่ดูการทำงานแล้ว น่าชื่นชมนะครับวิ่งไม่ยั้งเลย ก็อย่างว่าครับอาชีพวิ่งล่องส้ม เขาวิ่งล่องส้มเป็นอาชีพเลย เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูสัก ล่องสองล่องนะครับ ล่องที่เสร็จแล้ว แต่ยังไม่อาจจะไม่ยังสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ คือคร่าวๆไป เริ่มมีเอียงแล้วนะครับ ก็ต้องการความสูงอีกนะครับ ให้ดินฟูๆเพราะระยะการปลูกมะละกอนี่ประมาณ3 ปีนะครับ แต่ร่องส้มนี่จะอยู่ได้ประมาณ10 ปี ก็ ลากจะได้เดินครับวิ่งฟูๆไว้ แม่ใส่กันไม่ยั้งนะครับน่าชื่นชมครับ ยังนะครับความสูงยังไม่พอนะครับ ก็ต้องไปชักดินจากร่องนะครับเอาขึ้นมาอีกนะครับ ได้สูงสูงฟูๆนะครับ ก็จะเหลือเก็บรายละเอียด ข้างร่องแล้วก็ ข้างร่องซ้ายขวานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับร่อง เอาไว้โอกาสหน้านะครับกับทีมงานนี้ถือว่าทำงานค่อนข้าง ดีมากเลยนะครับ มืออาชีพจริงๆพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมสวัสดีครับ